卡罗得得杜邦错，玉邦杜多杜邦错，多可可快杜邦错嘛，阿七钱钱悠悠杜邦错。
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผม o go play นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ยาโยคอฟฟี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเออ เป็นร้านที่มีการวาดรูปนะครับ สวยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ทางนู้นทางนู้น มีหลายรูปนะคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นถ้ำหลวงนะครับ ข้างบนแหมเป็นอาคา สวยไหมครับ นี่ นี่ประตูผี รูปอาคาสวยๆครับ ฝนตกหนักมากเลยนะคุณผู้ชม ผมก็เลยแบบต้อง ค่อยๆถ่ายนะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ จะมีเสียงแบบแปลกๆนะครับ นี่เดี๋ยวดูทางนู้นนะครับ ร้านนี้ร้านลาโยคาเฟ่นะครับ นี่ข้างหน้ามีน้ำตกนะครับ นี่นะครับ และมีชั้นบนนะคุณผู้ชม ตรงนั้นจะมีรูปวาดเด็กๆนะครับ เห็นไหมสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทางนู้นก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ มีจุดให้ถ่ายรูปนะคุณผู้ชมแล้วก็แต่ว่าก็ยังก่อสร้างกันอยู่ นะครับ นี่ โหตอนนี้ฝนตกหนักมากครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างในนะคุณผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ มีชุดอาขาให้ใส่ฟรีนะครับ อันนี้จะเป็น เครื่องทำครัวสมัยโบราณของอาขานะครับ นี่ตรงนี้มีชุดอาขานะคุณผู้ชม